เธอกลับมากอดเขาทั้งที่เธอจากไปแล้วใบหน้าที่หวาดกลัว คืนสุดท้ายที่ภรรยาเสียชีวิตเขากลับรู้สึกถึงอ้อมกอดของเธออีกครั้งหัวใจแตกสลาย กลิ่นมะลิในห้องยังคงอยู่แต่เจ้าของกลิ่นนั้นไม่มีลมหายใจ เขาคิดว่าเป็นฝันแต่รอยฝ่ามือของเธอบนกระจกกลับยังอุ่นอยู่ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เมื่อความรักไม่สิ้นสุดแม้ความตายพรากอ้อมกอดครั้งสุดท้ายจึงกลายเป็นคำสาปนิรันดร์กะโหลก อ้อมกอดสุดท้ายก่อนคำว่าลากับภรรยาหัวใจแตกสลาย สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องนอน กลิ่นหอมของดอกมะลิยังลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ ผ้าม่านสีขาวขยับเบาๆตามแรงลม เธอยืนอยู่ตรงนั้นข้างเตียง ในชุดเดรสสีฟ้าที่เธอชอบที่สุด ผมมองเธอโดยไม่พูดอะไร หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังหนีจากความจริง เธอยิ้มให้ผมรอยยิ้มที่เคยอบอุ่น แต่วันนี้มันเย็นชาและห่างเหิน เสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนลากยาว แสงแดดยามเย็นส่องลอดเข้ามา กระทบใบหน้าของเธอจนเกิดเงาเคลื่อนไหว เธอจะไปจริงๆเหรอผมถามเสียงเบา เธอไม่ตอบแค่เดินเข้ามาใกล้ สายตาของเธอสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้แต่ไม่ยอมให้เห็น มือของเธอแตะที่แก้มผมอย่างแผ่วเบา อย่าลืมฉันนะเธอกระซิบ น้ำเสียงของเธอสั่นจนแทบจับคำไม่ได้ ผมกอดเธอแน่นความอุ่นจากร่างกายยังเหมือนเดิม แต่กลับมีบางอย่างในอากาศที่แตกต่างออกไป กลิ่นน้ำหอมของเธอแรงขึ้น เหมือนจะกลบกลิ่นบางอย่างที่ลอยอยู่ในห้อง ผมเริ่มรู้สึกเย็นที่ปลายนิ้ว เหมือนกอดเพียงเงาไม่ใช่คน เธอค่อยๆคคลายอ้อมแขนออก ดวงตาของเธอหลบสายตาผม ผมรู้สึกได้ว่าหัวใจของตัวเองเริ่มหนัก เหมือนมีบางสิ่งกำลังบีบมันจากข้างใน เธอก้าวถอยหลังไปสองก้าว ยิ้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีแววของชีวิตในดวงตา ลมหายใจของผมขาดห้วง และทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังเปิดออก แม่ของเธอยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าซีดเผือดร้องไห้สะอึกสะอือ ฮอน ในมือของเธอถือโกศใบเล็กสีขาว ผมมองโกศในมือนั้นอย่างไม่เข้าใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก แม่ของเธอพูดเสียงสั่น ลูกฉันกลับมาอยู่บ้านแล้ว คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่ากลางใจ ผมก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องไปยังที่ที่เธอยืนเมื่อครู่ ตรงนั้นว่างเปล่า ม่านยังไหวเบาๆแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว กลิ่นดอกมะลิยังคงหอมอบอวล แต่ตอนนี้มันไม่ใช่กลิ่นหอมของชีวิต มันคือกลิ่นที่ลอยมาจากโลกที่เราเอื้อมไม่ถึง มือผมสั่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับ เสียงหัวใจดังชัดเจนในห้องที่เงียบสนิท ผมเดินเข้าไปใกล้เตียง เห็นรูปถ่ายของเราในวันแต่งงาน รอยยิ้มของเธอยังสดใส แต่ดวงตาในรูปดูเศร้ากว่าที่ผมจำได้ ข้างรูปถ่ายนั้น มีจดหมายซองหนึ่งวางอยู่ ผมหยิบขึ้นมาเปิดออกด้วยมือที่สั่นเทา ถ้าฉันไปแล้วอย่าร้องไห้เลยนะ ฉันแค่กลับไปในที่ที่ไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป ขอบคุณที่รักฉันแม้ในวันที่ฉันไม่เหลือตัวตน ตัวหนังสือสั่นๆเหมือนถูกเขียนด้วยน้ำตา หยดน้ำจากดวงตาผมตกลงบนกระดาษ หมึกเริ่มเลอะ แต่ข้อความยังคงชัดเจน ผมหันไปมองโกศในมือของแม่เธออีกครั้ง แล้วภาพบางอย่างก็แวบเข้ามาในหัว คืนก่อนที่เธอจากไป เธอพูดกับผมว่าคืนนี้กอดฉันแน่นๆนะ ผมจำได้ว่ากอดเธอแน่นจริงๆ แต่เธอเย็นมากเย็นเหมือนน้ำแข็ง และตอนเช้าเตียงข้างๆว่างเปล่า ผมไม่เคยเข้าใจเลย จนถึงวันนี้ เมื่อรู้ว่าการกอดนั้น คืออ้อมกอดสุดท้ายก่อนคำว่าลาหัวใจแตกสลาย ผมทรุดตัวลงนั่งข้างเตียง มือยังคงถือจดหมายไว้แน่น น้ำตาไหลช้าๆลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ม่านสีขาวปลิวเบาๆราวกับเธอยังอยู่ เงาร่างบางคล้ายเธอปรากฏบนผนัง เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังจะเอื้อมมือมาสัมผัส หัวใจของผมเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ผมหันไปมองตรงนั้น แต่ไม่มีใคร เพียงแค่กลิ่นน้ำหอมของเธอ ค่อยๆลอยกลับมาอีกครั้ง มันอ่อนโยนเหมือนคืนสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู อย่าร้องนะฉันยังอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นชัดเจนเหมือนเธอยืนอยู่ข้างหลัง ผมรีบหันกลับ แต่เห็นเพียงม่านที่แกว่งไปมา กับลมที่พัดผ่านเข้ามาเย็นเยือก ผมยกมือขึ้นแตะอก รู้สึกถึงแรงสั่นจากข้างใน เหมือนหัวใจถูกสัมผัสด้วยมือที่มองไม่เห็น เงาของเธอค่อยๆปรากฏอีกครั้งบนกระจก ใบหน้าเธอยิ้มบางๆ สายตาเต็มไปด้วยความรักและเศร้า เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว ถึงเวลาที่เธอต้องปล่อยฉันไปแล้ว ผมส่ายหัว ไม่ฉันยังไม่พร้อม เธอยื่นมือมาทาบกระจก ผมยกมือขึ้นแตะตรงจุดเดียวกัน ทันใดนั้นอากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของผมขาดห้วง แสงในห้องเริ่มสั่นไหว เสียงหัวใจดังช้าและช้าลง แล้วเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยิน คือเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบคุณที่กอดฉันในครั้งสุดท้าย หัวใจแตกสลาย เงาของเธอค่อยๆจางหายไปจากกระจก เหลือเพียงรอยฝ่ามือเบาๆที่เริ่มละลายหายตามไอเย็น ผมนิ่งเงียบอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แสงไฟในห้องสลัวลง เหมือนพลังบางอย่างค่อยๆถูกดึงออกไป อากาศเริ่มอึดอัดหนักแน่นจนหายใจแทบไม่ออก ผมพยายามขยับตัวแต่ขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากมุมห้อง เธอสัญญาว่าจะไม่ลืมฉัน ผมหันไปมองช้าๆในเงามืดนั้นมีบางสิ่งเคลื่อนไหว เป็นเงาร่างของผู้หญิงในชุดเดรสสีฟ้า แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยิ้ม ผมเห็นน้ำตาไหลจากดวงตาเธอ แต่มันไม่ใสเหมือนเดิม มันเป็นสีดำข้นเหมือนหมึก เธอค่อยๆเดินเข้ามา เท้าของเธอไม่แตะพื้น มีเพียงเสียงกระซิบที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เธอขยับ เธอสัญญาไว้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผมถอยหลังจนชนขอบเตียง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ มือเธอยื่นออกมาช้าๆ นิ้วซีดขาวสั่นไหวอยู่ตรงหน้า มากอดฉันอีกครั้งสิ ผมรู้ว่าผมควรถอยหนี แต่บางอย่างในใจกลับผลักให้ก้าวเข้าไป ร่างของเธอเย็นเยียบเมื่อผมสัมผัส และในเสี้ยววินาทีนั้น แสงในห้องก็ดับวูบลง มีเพียงความมืดสนิท กับเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แล้วเสียงของเธอก็พูดขึ้นในความมืด แผ่วเบาแต่ชัดเจน ตอนนี้เราไม่ต้องลาจากกันอีกแล้ว หัวใจแตกสลาย ในความมืดนั้น ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่เป่ารดต้นคอ มือของเธอรัดแน่นขึ้น แรงจนรู้สึกเหมือนกระดูกกำลังจะหัก ผมพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้น อ้อมแขนของเธอยิ่งแน่นราวกับเหล็กกล้า เสียงหัวใจของผมดังถี่ แต่เสียงหัวใจของเธอกลับไม่ดังเลย เธอเอ่ยเสียงเบาใกล้หู เธอบอกว่าจะไม่ปล่อยฉันไป คำพูดนั้นเหมือนคำสาป ผมรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังถูกดึงออกจากร่าง ทุกครั้งที่เธอกระซิบใกล้ขึ้น ร่างกายของผมยิ่งชา เหมือนเลือดค่อยๆหยุดไหล แสงสลัวจากหน้าต่างกลับมาช้าๆ ผมเห็นใบหน้าเธอใกล้เพียงคืบ ผมยุ่งเหยิงปากซีดและดวงตาว่างเปล่า เหมือนไม่ใช่เธออีกต่อไป ผมพยายามพูด แต่เสียงกลับไม่ออก มีเพียงลมหายใจสั้นๆที่หลุดออกมา เธอยิ้ม รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและเศร้าในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เธอจะได้อยู่กับฉันตลอดไป ทันใดนั้นเธอค่อยๆสวมแขนทั้งสองรอบคอมอีกครั้ง แน่นกว่าเดิม ลมหายใจของผมหยุดลงชั่วขณะ สายตาเริ่มพร่ามัว ในหูผมยังคงได้ยินเสียงเธอกระซิบ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่เย็นเยียบ อ้อมกอดนี้ไม่มีวันจบ หัวใจแตกสลาย แสงสุดท้ายที่ผมเห็น คือรอยยิ้มของเธอที่ค่อยๆจางหายไปในเงามืด เสียงทุกอย่างดับลง มีเพียงความเงียบที่หนาวเย็นและลึกล้ำจนแทบกลืนหายใจ ผมรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในที่ว่าง ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีเสียง ไม่มีชีวิต แต่ในความว่างนั้น มีเสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเธอแผ่วเบาราวกับลอยมาจากที่ไกลมาก อย่ากลัวนะเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ผมพยายามลืมตา และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเดิม ทุกอย่างเหมือนก่อนหน้านี้ แต่เธอไม่อยู่ เตียงถูกจัดเรียงเรียบร้อย รูปถ่ายของเราถูกตั้งตรงบนโต๊ะ แต่ในรูปเธอยืนอยู่คนเดียว ผมยื่นมือไปจับรูปนั้น รู้สึกถึงความเย็นจนชาไปทั้งฝ่ามือ และเงาสะท้อนในกระจกด้านหลัง กลับไม่ใช่ผม ในกระจกนั้น คือเธอ ในชุดเดรสสีฟ้า ยืนยิ้มอย่างเงียบงัน เธอค่อยๆยกมือขึ้น แตะที่กระจกช้าๆและพูดด้วยเสียงที่สั่นไหว ตอนนี้ถึงตาของเธอแล้วที่จะอยู่กับฉัน หัวใจของผมเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือความรู้สึกที่แปลกประหลาด เหมือนความมืดนั้นกำลังเรียกชื่อผม แสงในห้องเริ่มสั่นอีกครั้ง ทุกอย่างค่อยๆเลือนหาย จนเหลือเพียงเสียงของเธอที่กระซิบข้างหู อ้อมกอดสุดท้ายไม่ใช่การจากลาหัวใจแตกสลาย รุ่งเช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านหน้าต่างห้อง ม่านสีขาวที่เคยแกว่งไหวกลับนิ่งสนิท แม่ของเธอเปิดประตูเข้ามาเงียบๆเรียกชื่อผมด้วยเสียงเบา แต่ไม่มีใครตอบ บนเตียงมีเพียงรูปถ่ายของเราวางอยู่คู่กัน พร้อมจดหมายแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือของผมเอง เธอไม่ต้องห่วงอีกต่อไป ฉันไม่ร้องไห้แล้ว เพราะตอนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ ในที่ที่ไม่มีคำว่าจากลา แม่ของเธออ่านจดหมายจบ น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบงัน เธอมองไปทางหน้าต่าง ที่ลมยามเช้าพัดเข้ามาเบาๆในแสงนั้น เธอเหมือนเห็นสองเงาร่าง ชายหญิงยืนกอดกันอยู่ใต้ต้นมะลิที่ปลิวตามสายลม รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นชั่วขณะ ก่อนที่ทั้งคู่จะค่อยๆเลือนหายไปกับแสงอาทิตย์ เหลือไว้เพียงกลิ่นมะลิหอมจางๆและเสียงกระซิบอ่อนโยนที่ลอยมากับสายลม อ้อมกอดสุดท้ายของเรา คือจุดเริ่มต้นของความสงบตลอดกาลหัวใจแตกสลาย